ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังกันดีกว่านะครับผม นักเตะ 5 ดาวตัวเชียเตอร์นะโอเค เพราะว่านำเรตติ้งมันจะหมดนะครับผมมี 5 ดาวกับ 4 ดาวนะ 5 ดาวกับ 4 ดาว อ้าวดีนี้ลืมเปิดนี่หว่า ดีนี้ลืมเปิดนี่หว่า เปิดไปก่อนละกัน เนี่ย เปิดไปก่อนละกัน เบอร์ 17 ใครวะ ใครวะ นะเบอร์ 17 ใครวะ นะครับผม โอเค นะฟีเจอร์ม่วง ฟีเจอร์ม่วง 47 โฟเดนนะครับผม ฟิลโฟเดน โอเค 5 ดาวเนี่ย ถ้าจะแลกอะนะ ตัวที่ยังไม่ได้เล่นนะมันก็จะมีซามูเอล ชุกวูเซ่นะครับผมนะซามูเอลชุกวูเซ่ มันก็เป็นคนนี้ นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่จี๊ดจ๊าดพอสมควรนะครับผมนะชุกวูเซ่โอเค เป็น RMF นะฮะ ยืนปีกซ้ายปีกขวาได้ Roaming Flank เหรอ Roaming Flank เหรอไล่ไปก่อนละกันเพราะว่ามันจะหมด นะครับผม ชุกวูเซ่ โอเค ซามูเอลซุกวูเช่เดี๋ยว ชุกวูเซ่นะครับผมชื่อแม่งอ่านยากจริงนะชุกวูเซ่ชุกวูเซ่ นะโอเค เรียบร้อย อัพค่าพลังกันดีกว่านะครับผม มา เป็น R เป็น R ก็ยืนได้นะตำแหน่งนี้ก็เล่นได้นะ มันก็ตัวจี๊ดอยู่นะ รู้สึกว่า speed เนี่ยโคตรจัด นะฮะ เอ้ยก็ใช้ไม่เยอะนะ ก็ใช้แต่ก่อน8 9 10 อัน ฟีเจอร์นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็5 อัน 7 อันนะครับผม โอเค อัพ stat ตามสูตรเนี่ย สูตร 8 นะครับผม 8 8 8 นะ ส่งบอล 8 ฮะ ส่งบอลใส่ไป 8 แล้วก็ครองบอล 8 ครองบอล 8 เฮ้ย เลี้ยงบอล 93 แล้วบอลกับตัว 90 เฮ้ย ธรรมดาที่ไหน นะฮะ แล้วก็มีเด็กอีก 8 ฮะ สูตร 8 สูตร 8อู้92 เลยวะ 92 เลยวะ speed ต้น 92 โรเบอร์อีก 8 ฮะ โรเบอร์อีก 8 อู้ทะลุแน่ 94 เชี่ย speed ต้น 92 speed 94 แต่โอ้แต่ stamina น้อยอย่างวะ <laughs> stamina แค่80นะฮะ อู้เลี้ยงบอล โอ้ตัวจี๊ดแน่นอนบอกเลย นะ88894นะ overall ก็ไม่ได้เยอะแต่โคตรจี๊ดอะนะโคตรจี๊ดโคตรมีทีเด็ดอะนะครับผมเป็นเท้าซ้ายเหรอ roaming flank เหรอ นะฮะ97เกมรุก83 ball control 9 ball control 89เลี้ยงบอล95โคตรเยอะนะแล้วบวกกับตัว92นี่ระดับ แค่เวลตัน94นะ ครับผม จบสกอร์ล่ะ จบสกอร์กระจายบอลเนี่ยประมาณ70ปลายๆเปิดบอลโอเค ความโค้งพอได้ speed 96นะ speed 96 speed ต้น94พลังการยิง85 balance stamina แต่ stamina น้อยไปหน่อยนะแต่ balance 87โอ้แต่ความเร็วกับครองบอลโคตรดีเลยนะมีสับขาหลอก double touch cutback turn sole control ยิงลูก hook ยิงไกลไซก้อย skill ยิงว่ะ skill ยิงว่ะ อยากได้ skill จ่ายมั้งอะ อยากได้ skill จ่ายมั้งอะก็เสริมเอานะครับผมแต่จี๊ดจริงนะครับผมเลี้ยงบอลความเร็วโคตรดี นะโอเคนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะครับผมซามูเอลชุกวูเซ่นะฮะชุกวูเซ่โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.